และแน่นอน
ใช่กินบุฟเฟ่ต์
ทานไปได้ขอฉันแทนก่อน
อ้าว
นี่
มันต้องมีกุ้งนะ
กินกี่ตัวก็ได้นะร้อนด้วยร้อนด้วยไม่ใช่แค่ยืดมันร้อนด้วยจ้ะ
โอ้ย ดู โอ้โหความฟินอย่างดีเลยกุ้งชีสยืดกินเท่าไหร่ก็ได้มา ลุยครับ
ยืดจริงอะไรจริงนะทุกคน ทุกคนรู้ล็อบสเตอร์อบชีสนะคะได้คนละตัว
อบชีสนะฮะคนละตัวไฮไลท์เลยแบบ
แบบยืด
ยืดยืดแบบ
แล้วบุฟเฟ่อะไรให้ปลาเป็นตัวเดี๋ยวก่อน
ใช่
บ้าบอ
ซีฟู้ดลงไป
คุณชอบน้ำจิ้มเขามากนะคุณจิ้มทุกอย่างเลยอ่ะ
เฮ้ยที่รักมันอร่อยมากครับ ลุยฮะ อร่อยมาก
สี่ตัวเหรอ
หอยหวานกรุบหนึบหนับกรุบกรับมากซีฟู้ดโคตรเด็ด โอ้โห เฮ้ย ลุยครับ
นี่เราขอถ้วยใหญ่เขามานะจ๊ะ วันนี้อยากกินซีฟู้ด
มาตะโกนว่าซีฟู้ดนะฮะเรามาที่ร้านนี้เลย The CockleX นะฮะนี่เขาย้ายมาแล้วนะฮะมาอยู่ที่จุฬา16ร้านนี้ซีฟู้ดจัดเต็มและบอกเลยว่าตอนนี้เขามีเซตเมนูให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะแบบปกติจนถึงพรีเมียมสุดๆเลย
จะเริ่มจาก5534 ไปจนถึง2621เน็ต
ถูกต้องครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าร้านมียังไงบ้างเด็ดจริงๆแน่นๆไป
หาตั้งนานเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้
เจอสักที
ปัดโธ และอาหารของเราก็พร้อมแล้วบ้าบอ
โอ้โห จะบอกว่า โอ้โห The CockleX นะฮะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นของเมนูทั้งหมดที่เขามี เราเริ่มที่หอยแครงก่อนเลย
เดี๋ยวให้ดูขนาดก่อน
โอ้โหจะเท่ากำปั้นแล้วนะครับ ดูช้
ไม่ใช่นิ้วโป้งนะคือ
อนเล็กเลยอ่ะเฮ้ย
เอาวางลงฝ่ามือค่ะจะได้เห็นชัดๆอ่ะให้ดูความใหญ่
โอ้โหเอาวางบนฝ่ามือ นี่หอยแครงนะฮะหอยแครงถ้าเป็นหอยครางจะมีขนหอยแครงจะเป็นแบบนี้ไซส์ใหญ่ๆวันนี้คือหอยมาใหญ่นะฮะแบบนี้เลยโอ้โห
ความใหญ่โต
มา
และน้ำจิ้มของเขา
คือร้านนี้นะฮะแซ่บโหดกระโดดเตะไม่ติดหวานเลยอ่ะ เหมือนพริกเตะปากเลยลุยครับ
กินหมดไหมคะคุณ ช่ำ
หอย น้ำหอยแครง
อันนี้เหมือนเป็นลาบไหม
เนี่ย เหมือนให้มันรอบ
ลาบหรือยำก็ตัวใหญ่ตัวโตอยู่
มันรอบเนื้อคั่ว
อ่ะใครชอบหอย เนี่ยคุ้มละ
ลุยครับ
อย่างที่บอกมันเริ่มจาก534เน็ตเนาะจนไปถึง2621เน็ตก็มาเลือกตามใจฝันว่าอยากกินอะไร
โคตรเลิศเลย
จะจุ้งจะหอยจะปูและนี่อยากให้ดูความใสของเนื้อปู
หอยกรุบมาก เอ้า เนี่ย
เมื่อกี้ที่ร้านเขาบอกเราว่าเขามั่นใจในความสดของเขามาก
ใช่แล้วความใสของเขา
สดใสจริงๆค่ะ
สดใสแบบเนี่ย
เราให้คะแนนความสดใสคุณเต็ม10นะคะ
โอ้โห จริงฮะดูความสดใสของเนื้อปูเขาใสแหนวเลยอ่ะ มา มาจวดครับ
บอกรสชาติน้ำยำไหมนะฮะว่า
น้ำยำ
เป็นยังไง
เปรี้ยว เค็มหวานนิดๆกลมกล่อมนัวมากเฮ้ย ในเนื้อปูดูดแล้วหลุดเลย
ใช่เพราะว่ามันใสมากทุกคน
สดสุดๆซีฟู้ดราดหน่อยก็ได้
ได้หมด
แบบนี้ยิ่งโคตรเพิ่มความโหดเฮ้ยอร่อยมากอร่อยจริงๆลุยครับ
เธอติดใจซีฟู้ดเขานะ
หวานคุ้มยังไงก็คุ้มโอ้โห จุ้งเวลามากินใช่ไหมฮะ ซีฟู้ดใส่ลงไป แล้วก็ซวบหัวมัน
ซวบหัวก่อนนะ
มันอย่างนี้
รู้เลยว่าเป็นคนกรุงเทพซวบหัว
ลุยฮะ ตัวเตออะไรยังไงจัดไปครับ
แต่ทุกคนร้านนี้เขาย้ายแล้วนะฮะมาอยู่จุฬา16นะทุกคนต้องมาให้ถูก พร้อมกับชื่อใหม่และโลโก้ใหม่แต่ก็คือสูตรเดิม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาเข้านะฮะเติม X เข้าไปให้รู้พรีเมียมมากขึ้น
ถูกต้อง
เวลากินบุฟเฟ่ต์ชอบกินกุ้งเผามากถือมันคุ้มอ่ะขอเสียงหน่อย
แต่จริงๆจะบอกว่าที่เห็นนี่คือยังเบเบนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบเซ็ตพรีเมียมเราสั่งไปแล้วรอของก่อน
ใช่ แบบเป็นตัวก็มี นี่ มันไหล
อ้าวถ่ายไม่ทันเลยค่ะคุณใจเย็น
ไม่มันไหลมาแล้ว โอ้โหดู พวกมันมากหรือเนื้อปูก็มีผัดพริกเหลือง นี่
โอ้แล้วเป็นปูก้อนเนาะ
ใช่ ทีเด็ดเลยอ่ะลุยครับ
อ่ะปูกุ้งหอยแล้วนะ
อะไรเขา ดูดิฟังเสียง กรอบสะใจมาก นี่เวลากินใช่ไหมฮะ
ทำไมฮะ
กระเทียมฮะลงไปเยอะๆกระเทียม
ได้สิ
ลงไป
ไหนน้ำจิ้มเขาลองสิไม่ยอมเลยจะกินซีฟู้ดอย่างเดียว
อ้าวมันเป็นน้ำจิ้มแบบเราเน้นแซ่บไงนี่น้ำจิ้มปลาเขาน้ำจิ้มแบบมีงาด้วยมา ลุยครับ
เดี๋ยวนี้ให้ดูความจัมโบ้อีกอย่างได้ไหม
หอมผมได้เลย
นี่
เอ้ามา
หยิบขึ้นมาสักตัวนึงสิคะ
หอยนางรม
ใหญ่ มาก ใหญ่เกินมือไปแล้วตอนนี้
ต้องลงคือ landing เหรอไม่ใช่ละ นี่พริกเผานะฮะ หอมเจียวลงไป แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ ครบโดสครับมา
อ่ะคุณจะไปทางไหน
เอาผมมาทางนี้ดีกว่า
เออนั่นน่ะสิ
ซวบเลยครับ
นั่นน่ะสิคุณจะไปด้านข้างไม่ได้เนาะ ด้านข้างกินเปลือกอะนะ
มันดี
อ่ะระหว่างปักเลยฉันแพนดีกว่า
มันดีมาก
อ่ะปูผัดผงกะหรี่นะฮะกุ้งผัดผงกะหรี่ ปลาหมึกใดๆ หอยหวานช่ำ
เยอะแยะมากมาย
นี่แล้วอยากให้ดูกุ้งอันเนี้ยเธอคีบขึ้นมาสิ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่ที่หยิบขึ้นมาเลย
ตัวอะไรใหญ่ขนาดนี้ก่อน
ดู กุ้งขาวไซส์ใหญ่
อันนี้คือกุ้งขาวเออเธอเป็นคนแยกกุ้งได้เร็วมากอะฉันแยกไม่ได้
ใช่ครับ เฮ้ยที่รักผมเป็นตรงนี้อยู่งานนี้ลุยฮะ
โอ้โห ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
อร่อย
ไปดูความพรีเมียมที่มากกว่านี้กัน
ใช่ครับ
เราจะยืดกี่ตัวก็ได้นะคะ ยืดอีกทีสิ โอ้โห ฉ่ำนะ ฉ่ำนะ
นัวมากเลยครับ
เหลือให้ฉันด้วยนะอ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์ฉันสั่งเพิ่ม มันดีใช่ไหม
ตรงหัวมันเนี่ยมีชีสเอยกับมันเอย
กับชีส เอาซีฟู้ดไปอีก
มา ขอซวบเลยแล้วกัน ทุกวัน ทุกวันลุยครับบุฟเฟ่แบบนี้โคตรคุ้ม
โอ้ โห มันก็มันมากนะมันก็มันมาก
อ๋อ
ร้อนแหละ และถ้าทุกคนนะคะได้สั่งเซต2621 คุณจะได้สิ่งเหล่านี้จ้ะ
ครับ อ้าวตามนี้เลยนี่
ชิ้นใหญ่มากอ่ะคุณ
โอ้โหแซลมอนนะฮะแล้วก็มีคาเวียร์ on top นะฮะเราแหวกกลางเลยแล้วกัน ลงไปแบบนี้
แต่ความสุขของแซลมอนใดๆก็คือสั่งตามใจฝันนะบอกเขาได้ว่าเอาสุกไม่สุก
นี่นี่นี่ ใช่ แต่เรา แบบนี้ฮะสไตล์เรามา ลุยครับ
หรือจะใส่ซีฟู้ดลงไปก็ตามใจฝันอีกเช่นกัน
หอยสดมาก
ฉ่ำ ชิ้นหนา
ฉ่ำมาก มาต่อนี่เรา ไข่เจียวปูก้อน ดูควันดิ
ไม่ร้อนหรอก ไม่ร้อนแล้วเนื้อปูคือแน่นมาก
ที่รัก ฉันต้องร้องเพลงแรปแล้วเหรอ
เนื้อปูคือ
แน่นๆจุกๆมาใส่เข้าไปราดเข้าไป
ทุกอนู
โอ้โหขอแหกก่อนให้มันหายร้อนนิดนึงก่อน โอ้เข้าปากไปนี่แบบเพลงแรป
ไม่ฉันอยากให้เห็นควัน
อยากร้องเพลงแรป
ทุกคนควันขึ้นนะคะ
ลุยครับโอ้โห
โอ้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 เอารับอะไรรับอะไร ร้อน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  เมื่อหน้าสามีไม่ได้ฉันก็ถ่ายไข่ดีกว่าต่ออีกไปอีกนะฮะก็คือมีปลาหิมะ
ใช่
แล้วชิ้นคือใหญ่สุดๆ
โอ้โหปลาหิมะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
ชิ้นแบบ โอ้โหดูความขาวแว่มแบบนี้
กินบุฟเฟ่ต์ไงให้อิ่มไป3 วันนะคะ
มีซอสราดลงไปนะฮะเอา พริกเผือกอะไรลงไปในนี้เลยแบบนี้ ชิ้นเดียว รู้เรื่องครับลุยฮะ อร่อยเข้มข้น ไม่หวานเกินไม่เค็มเกินนัว
เดี๋ยวเรามีล็อบสเตอร์อีกนะ
นี่ เนี่ย
แต่อันนี้จะได้
อันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรนะฮะอันนี้ ล็อบสเตอร์ไทย herb นะฮะ
แต่มันนะอันนี้ได้แค่ที่คนละที่ใช่ไหม
อัน นี้ที่เดียวป่ะหรือว่าสั่งเบิ้ลได้อีกอันนี้ โอเคถูกต้อง
แต่อันนี้ที่เดียว
อันนี้ที่เดียวอันนี้ที่เดียวที่เดียวโอเค
อันนี้ที่เดียวอันนี้ที่เดียวอ่ะอันนี้
ไข่อร่อย
แสดงว่าที่ฉันพูดผิดไปจะต้องไปตัดทิ้ง
ได้อันนี้ที่เดียวเหมือนกันไง
ที่เดียว
โอเค และนี่ฮะ ล็อบสเตอร์ไทย herb นะฮะ กัดดูความกรอบ
ล็อบสเตอร์แซลมอน แล้วก็ปลาหิมะนะคะ จะสั่งได้แค่คนละหนึ่งเท่านั้นนะ
อืม
ล็อบสเตอร์อบชีสนะคะได้คนละตัว
อบชีสนะฮะคนละตัวไฮไลท์เลยแบบ
แบบย
ยืดยืดแบบนี้
ด แบบชีสเยอะฉ่ำ
ลุยครับ อื้อหือ
เอาบีบเข้าปากไปแล้วค่ะคุณ
โอ้โห
คือน้ำลายรอแล้ว
โอ้โห ดิ้นกว่าเด้ง อื้อหือ
แล้วก็ร้อนด้วย
ร้อนสุดๆโอ้โห
แล้วก็ร้อน
เอาปากชื้นมาแล้วกันเลย
แล้วปากคุณชีสเลอะปากคุณค่ะคุณ
อื้อหือลุยครับ อืม สดมากร้อนมากโอ้โห
ร้อนมากร้อนมาก Crocker X นะคะเขาย้ายมาอยู่ที่จุฬา16
อืม
แล้วนะคะอย่าเผลอไปที่ร้านเดิม
อืม
เขาย้ายมาที่นี่แล้วสดพรีเมียมอร่อยคุ้มค่า
สุดยอดครับ
รายละเอียดในแคปชั่นนะคะอ้อลืมบอกกินได้ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงแล้วแต่เซตที่คุณเลือก
ก๋วยเตี๋ยว อืม ครับ